ครับ เดี๋ยวน้องโจจะพามาจิ้มนะครับ
ครับ นี่จะเป็นสายพันธุ์บาการีครับ
ครับ อ๋อ
อ่าถ้าจากปากต่างปากต่างก็จะใหญ่
ครับ
ถ้าเป็นนี้ตาม่าจะเล็กๆว่านี่ครับ
อืม อันนี้รู้เยอะน้องโจนะ
กับรูต่างก้าวออกคือสายพันธุ์นี้ตัวมันจะเหมือนกันจะไม่แตกต่างกันแต่ว่าจะแตกต่างกันที่ปากต่างก้าว
ครับ อ๋อ ครับ
แต่ว่าอิตาม่าอิตาม่านี่รังนี้อิตาม่าครับ
ครับ
อิตาม่าปากต่างก็จะเล็กกว่า
อ๋อ รู้เขาใช้เหล็ก
กับรูก็จะเล็กกว่า
อืม อืม อืม
แต่ว่าอ่าน้ำว่านเลยก็คือมีรสชาติเดียวกัน
อ
คือจะว่านอืมเปรี้ยวเปรี้ยวอมหวาน
ม อืม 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 เด็กโปเปียงมาดูด้วยเหรอ ฮะ ไหน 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 อุ้งนะโจ
ซึ่งการเก็บ
อืม
ผลผลิตของเขาจะอยู่ที่ประมาณสี่เดือนครั้ง
เออ สี่เดือนเก็บครั้งนะครับ
ครับเราจะจ่ายวิธีถ้าว่ามีมากร่างกายเป็นเครื่องดูด
ครับอืม
แต่ถ้าน้อยก็คือเราจะจ่ายตะลิ่งตะลิ่งแต่ว่าถ้าว่าอยากให้ได้รสชาติที่ว่าฟินก็คือดูดรสในรัง
อืมดูด อ่าเอาเลย
นี่ ครับ
เดี๋ยวเราไปอยากเราอยากฟิน
ผมจ้องตัวเต้นนะครับ ไป ไป ไปจิ้มเต้น เพราะว่าเขามีความ อ่า อยากจะกินอยู่นะครับ
นี่ครับซึ่งข้อดีคือการตั้งตาด
มีความอื่นอยู่ในตัวนะครับ
เราจะมองเห็นเราจะมองเห็นว่าตัวน้ำว่านมีหมากหรือน้อย
ครับ อ๋อ
พร้อมที่จะไม่คือ
น้องโจเปิด เปิดไม่ให้เลขที่ครับ เนี่ยครับ ลักษณะร่างจะอยู่บนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ซึ่งก็จะมีเบื้องอยู่ข้างบน
ครับมันจะอยู่ในก้นแต่ถ้าอยู่ในก้นเราจะเก็บน้ำว่านหรือว่าอ่าเก็บผลผลิตยาก
ครับ ครับ
เราต้องป้าแต่ว่ามันนี่คือเรามาตั้งตาดให้เขาขึ้นได้ขึ้นบน
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยครับมาเปิดให้ดูว่า
ครับ คือน้องโจจะเอาตาดนี่มาตั้งบนร่างมัน
ครับบนรัง
ซึ่งมันจะผ่านน้ำผึ้งมาไว้
ครับก็จะป้าก้องที่ก็รักมาว่าเพื่อนก็คือตัวอ่าน้ำว่านแล้วก็ตัวกี่ต้น
อ่า มาไว้ข้างบนนี้
ครับ
ครับผม
ถึงไงลูกในที่ว่าเต็มแล้วก็จะปิด
ครับ
ลูกในที่ไม่เต็มที่ก็จะยังไม่ปิดที่ครับ
มันก็ลงล้างแล้วตรงนั้น
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
โม่จันยางไม้ที่เขาไปเก็บมาครับเขาเก็บมาทีติดติดก้าเข้ามา
ครับ
ตัวนี้จะมีราคาอยู่กันครับ
อ๋อ
ตัวนี้จะก็จะไปทำเป็นอ่าไอ้ยาเรือหรือว่าเป็น
อ๋อ
มันมองครับผสมมันมอง
พูดถึงไม่ใช่อายน้องโจนะมันพามาตีตีนะ
ครับมันป้ามาคือความสามารถของเขาครับ
ครับ ต้องยอมรับเลยว่า
ต้องยอมรับคนไม่สามารถทำได้ <laughs> ไม่สามารถเก็บได้ครับ
<laughs> ใช่ ใช่ ใช่
นี่ครับคือถ้วยถ้วยของเขาถ้วยแบบนี้คือเขายังไม่เติมน้ำว่านเขากำลังสร้างไหม
อ๋อ อ๋อ ที่เปิดปากนี่ใช่ไหมน้องโจ
ครับเนี่ยๆก็ยังเนี่ยเขาก็กำลังสร้างอยู่ข้างในครับ
อืมอืม อืม อืม
ถึงนี้ปานนี้คือเขาเก็บมาเต็มแล้วเก็บอ่าน้ำว่านมาเต็มแล้ว
อืม เดี๋ยวให้พี่ เนี่ยครับมันจะมีช่องลูกนะครับสังเกตได้ดี
ครับ
ไอ้ลูกที่หนึ่งก็คือปากยังเปิดอยู่
ครับปากยังเปิด
ปากเปิดนี่คือยังไม่มีน้ำหวาน
ครับ
ลูกที่สองก็คือปากปิดแล้ว
เนี่ยครับเขาจะคอยเอามาเติมเรื่อยๆเนี่ยลูกนี้เริ่มเริ่มก็จะเก็บน้ำมันมาดีดีครับ
เริ่มเติมเลยนะครับ อันนี้เราเรียกเป็นโอ่งใช่ไหมน้องโจ
ครับก็เรียกเป็นหง
เนี่ยครับ โอ่งโอ่งโอ่งนี
อื้ม
ปิดปากเดียวใช่ไหมครับเติมน้ำหวานเต็มเลย
ครับเนี่ยถ้าว่าเขาเปิดไอ้ดูรถในรังกันทั่วมาก็จะ องค์นี้ประมาณสามสิบถึงห้าสิบบาทอ่ะ
อ๋อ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 ไม่ใช่เรื่องไงแต่ว่าพอไปดูในธรรมชาติไม่จะได้น้องนะ
ครับ เพราะว่าก็จะใกล้ดีที่ประมาณสองบาทตัวนี้
อืม พี่ก็ยอมจ่ายเลยค่ะห้าสิบบาทอะไร <laughs> ไม่ใจเคยอันก็
ครับซึ่งมันตัวนี้มันคือน้ำผึ้งที่ว่าเป็นน้ำผึ้งจากรังนี่คือมันจะไม่ป้านกระบวนการที่ว่ามันคือบริสุทธิ์อะครับคือมันจะไม่ปั้นจากการ
ใช่ใช่ ไม่ผ่านเครื่องมือได้น้องนะ
กับไม่ปั้นกับมือได้คือมันสดออกมาจากกันเลย
ใช่ใช่สดจากเตาเลยนะ
ครับคือไอ้ก็เรียกอันนี้โอเคนี่
ใช่ใช่โอ้
คือเป็นน้ำผึ้งที่ว่า
ครับ
มาลีได้ครับคือเขาจะให้เป็นแม่ของยา
อื
ที่ว่าผมศึกษาแต่ว่าก็คืออย่างต้องศึกษาอีกอีกเยอะก่อนครับ
ม ครับครับครับ เอา มีบุญมาเลยได้จิ้ม
นี่วันนี้กับจะเนี่ยลองทดลองจิ้มเลยครับ เปิดเปิดปาก เปิดปากรัง
นี่แหละน้องเนี่ยเอา
เก็บเปิดปากรังครับ
อ่า อ๋อกิบเปิดก่อนโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสิ
ครับ
นี่ครับน้ำผึ้งล้วนๆไม่มีอะไรปนเลยครับ <laughs> ไม่มีเหล้าเข้ามาปนเลยน้องเลย
ครับ
<laughs> อันนี้ว่าถูดามั่งเหล้ามั่ง
ตัวนี้จะอ่าจันทรุ่งก็จะนี่ได้ก็ก็คือจะไม่เก็บอ่าน้ำผึ้งจากครัวเรือนน้ำว่านที่เราเคี่ยวมันผึ้ง
ครับ
ก็จะเก็บจากดอกไม้อย่างเดียวครับ
อ่า
จากดอกไม้จากเกสรดอกไม้ดอกหญ้า แต่ถ้าว่าช่วงบางช่วงก็บางสายพันธุ์ก็จะมีคุ้ม
อืม
ตามที่ว่าอ่าเขาไปเก็บมา
ครับ
มันจะออกเปรี้ยวๆนั่นนะ
ครับ
เนี่ยครับอยากให้ทาน
มันจะว่านนมเปรี้ยว
ดูนะครับ
คือกินแล้วมันจะจุ่มคอครับ
ครับเนี่ยมันจะเป็นโอ่งน้องน้องโจบอกว่าโอ่งนะครับ
ครับหนึ่งองค์นี้ก็ประมาณสองถึงสามซีซีครับ
ผมก็ ครับ
อืมไม่ได้
ไอ้นี่มันเป็นโอ่งนะครับเดี๋ยวก็ เนี่ยครับในในโอ่งเนี่ยมันจะมีน้ำผึ้งอยู่เต็มไปหมดเห็นไหมครับ
ครับ ถึงองค์นี้ก็จะจ้างด้วยจันไม้
อ๋อ
จันไม้ที่เขาไปเก็บมาตามในสวนเรา
อ่า
คือกล้วยมั่งอ่านุ่นขนุนมะม่วง
ครับ
ปือเตี้ยยางทุกชนิดนะครับ
ครับเนี่ยครับกำลังทำงานกันอยู่เต็มหมดเลยข้างหลังนี่ทันเลย
ยาง ครับเขาจะทำงานทั้งวันทั้งคืนนะครับ
น้อยดูนี่เลยเตีย
เป็นสัตว์ที่น่ารัก
ครับนู้นทำงานกันอยู่เต็มเลยข้างหลัง
ผมหลงรักเลยตอนนี้คือเลี้ยงเลี้ยงไปคือผมว่ามันผูกพันแล้วก็ตรงกับนิสัยเรา
ก็ ก็ น่าจะไม่ได้ไม่ได้อาเมียแล้วท่านของโจน่าจะอยู่กับชันนรงค์เลยทีนี้
ครับ เพราะว่า เราไม่ต้องให้อาหาร
ครับ
เพียงแต่เรามีแหล่งอาหารที่สมบูรณ์ให้เขา
ครับ อืม วงจรชีวิตเขาน่าน่าศึกษามากเลย
ครับ ซึ่งถ้าว่าอันนี้คือมันพอปึงขึ้นตั้งถ้วยครับ
ไปยอดน้องก็ได้ ชิมไหมชิมไหมแม่ให้ชิม
ปกติแล้วถ้าว่าเป็นรังเป็นปีอายุเป็นปีแล้วเราตั้งคือเขาจะเอ่อมีถ้วยน้ำว่านเต็มเต็มมัดในรังนี้ครับ
ชิมไหมแม่ให้ชิม โลเลย
ซึ่งก็ประมาณสี่เดือนเราดูดรัง
เออ เออ
ซึ่งครั้งหนึ่งก็ที่ผมเคยดูก็ประมาณเอ่อประมาณหนึ่งลิตร
ครับ
แต่ว่ามันเต็มรังอะนะ
ครับ ไอ้ไอ้เรื่องมูลค่านี่มันก็ดีน้องโจนะเพราะว่าเราจะได้เป็นตังค์ด้วยแต่ว่า
ครับ นี่ตอนนี้ก็คือผมก็ไม่ใจได้มีจำหน้าเพราะว่าหลักๆก็คือไว้ให้ลูกไว้ให้แม่ได้กินในครัวเรือนกันก่อนครับ
ครับ ครับ แต่ว่าพี่เห็นเลยว่าน้องโจนี่มีความสุข <laughs> พอจะอยู่แก่ๆรังงงเด้ง
ครับมีความรุ่ง ผมว่ามันเป็นแมงที่ว่า หนังดูได้ทั้งวัน <laughs> เพราะว่าเขาจะเอาอ่าจันไม้หรือว่า
มันมัน
อ่าเกสรออกมาติดมากับก้าเขาตะก้าวรัง
ครับ นี่ดูครับดูดูเขากำลังทำงานอยู่ เต็มหมดกับข้างหลังเนาะ นั่นดูขาดนี่เยอะไปค้นกัน
ครับ
นู่นนู่นนู่นค้นเอาวะนะ
จันไม้ตอนนี้ก็ได้ว่าไปแปรรูปอ่า โลก็ตกหลายบาทเหมือนกัน
ครับ เอามือจิ้ม นะครับจะเปลี่ยนเอามือจิ้มไปนะครับเพราะหน้าตาดูแต่ทางอยากกินของเพื่อนคุยนะครับนี่นี่นี่ <laughs> อ้ายมีเสียงด้วย อืม
อืม
ร่อยไหม
สุดยอด
สุดยอดเลย ไม่ต้องกินข้าวแล้ววันเย็นกันนะ
ครับ
อืม
ร่อยไหม
ได้วันละเปาะร่องเปาะนี่คือเปิดรูปกระเป๋าเลย
เปรี้ยว
ครับ
แต่ตอนนี้คือ
เปรี้ยวเปรี้ยวอมหวานร้อย มันไม่เลี่ยน
ครับมันจะ เปรียวๆว่ามันครับมันจะไม่เลี่ยน
มันจะไม่เลี่ยนมัน
นี่น้องโจเปิดให้อีกโอ่งหนึ่งนะครับน้องโจเรียกเป็นโอ่งนะครับอันนี้
ครับ
น้องโจเปิดให้อีกโอ่งเดี๋ยวผมขอทักทีไว้
เมื่อกี้ไม่ยากไง
<laughs> อดใจไม่ไหวนะครับพี่น้องครับ
<laughs>
อืม
นั่นทั้ง
อืม
ซึ่งลองจิ้มที่ว่าเขาเพิ่ง
สุดยอดเลยครับ ไอ้พระเจ้าพระเจ้าช่วยกล้วยทอดไหมก็วะ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยอ่ะ
กลิ่นมันจะหอมยางไม้ครับขึ้นจมูก กลิ่นมันจะไม่เหมือนน้ำผึ้งกลิ่นมันจะคือมันจะมียางไม้
อืม
เนี่ยว่าอาอาสิบบาทอาร่อยผมอย่างน่านายเลยนี่ <laughs> เออสุดยอดนะ
คือมันจะหอมหอมหอมคือหอมแล้วก็หวานอมเปรี้ยวบางบางแต่ว่าเขาเก็บนานจะเปรี้ยวหวาน
ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับ
ถ้าเปรี้ยวหวานคือตัวอ่ามันป้านกันมักก้องก็คือตัวยามันจะรุ่งวะ แต่ผมไม่จิ้มน้ำหวานรสที่เขาไม่ปิดตีคือรสจัด
อันนี้คือคือยังไม่เลยใช่ไหมน้องโจ
ครับอันนี้ยังไม่อันนี้ก็ยังไม่ปิดตี
ครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากให้ท่านดูนะครับรูของเขายังเปิดอยู่อีกหนึ่งอันเนี่ย
ครับ
เห็นไหมครับแต่แต่โอ่งอื่นนี่แต่น้องโจบอกว่า
อันนี้คือ ครับอันนี้ก็เก็บไว้นานเลยประมาณ
คือเขาปิดมาแล้วนี่
อันนี้
น้องโจ้แล้วเขาที่เขาปิดนี่คือเขาเก็บไว้เลยหรือว่าก็
ก็เก็บไว้เลยกับไว้ไว้ไว้ก็ไว้บริโภคของเขาเองกันในช่วงที่ว่าฤดูฝนตกหนักที่ว่าเขามากินไม่ได้ก็จะ
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งก็ไว้เลี้ยงตัวอ่อนเลี้ยงนางใบหญ้าคือโมนี่ก็จะ
อ๋อ น่ารักมากน้องโจนะ
ครับ
น่ารักมากเลยกับตันตันผู้ชมครับ
พอของที่เขารักก็จะไว้ข้างบน
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยลองชิมแบบที่ว่าเขายังไม่ปิดรสรสชาติกับว่าที่เขาปิดแล้ว
อืม ครับ
ป้านการหมักมาแล้ว
เคยชิม
มันจะมีน้ำตาลตัวดีกันตัวนี้
ฮะ ครับ
คนบนเบาหวานได้ก็กินได้กับน้ำผึ้งตัวนี้มันจะไม่ไม่ไม่
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทันคอยดูนะครับผมจะค่อยๆแย่งลงไปนะครับเอาคล้องมาใกล้ๆหน่อยครับนี่ครับนี่ครับรูมันนะครับนี่ลอดนี่คือลอดลอดที่ว่าเรา เราทองตลาดตัวไปนะครับ
ครับ
นี่ตาเน้นนะครับมีน้ำผึ้งอยู่อีกหนึ่งเอ็นไหมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมถือว่าผมจิ้มหลังนู้นนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับเนี่ยรูที่น้องโจเนไอ้นะครับ
แต่ว่านี่ยังเป็นตัวไม้ลองจิ้มเลยรสชาติระหว่างตัวไม้กับตัว
เรา ครับ อันนี้คือตัวไม้อันนี้ตัวเก่าน้องโจนะ
ครับอันนี้ก็ปิดไว้แล้วครับ
อันนี้แต่งงานหลายปีแล้วใช่ไหมน้องโจ
<laughs>
อันนี้เพิ่งตัวไม้ครับเพิ่งแต่งงานอันนี้
ครับ
เนี่ยครับเราจะฉายลอดเนี่ยครับ เยงลงไปในโอ่งของเขาโดยที่โอ่งของเขาก็ไม่ได้รับความเสียหายอะไรนะครับ
ครับ ก็ว่าทีหลังก็เอามาเติมเรา
ครับแยงลงไปเนี่ยครับ
เราไม่ได้ตัดแบบเหมือนผึ้งเดียวว่า
ครับ พอแยงเสร็จแล้วเราก็
ชวบชวบ
อืม อืมอืม
ในเชียงงวง
<laughs>
ช่างช่างมันดังมันพึ่งเลย
มันจะปิดกันจะมาเปลี่ยน
สุดยอดมากครับน้องโจบอกว่าค่ายตัว ห้าสิบบาท สำหรับการที่ถ้ามีใคร
คน
มาลองชิม
ครับมาศึกษา
ในสวนนะครับ แต่ผมว่าถ้วยห้าร้อยผมก็ให้ครับสุดยอดบอกไม่ตุก อร่อยมันลำใหญ่คริสตัลเลย
เนี่ยคือน้ำบางช่วงก็เป็นน้ำผึ้งของเกสรดอกลำไยกิตันกันครับเพราะว่าก่อนหน้านี้
ครับใช่ใช่
ดอกลำไย
อร่อยมาก
กาเกสรมะพร้าวดอกน้ำว่านมาจากมะพร้าว
ครับอันนี้คือมันไม่ปั้น มือใครเลยน้องโจนะ
ครับมันไม่ป้ามือใกล้คือ
คือ จากปึ๊กจากอุ๋ง
ครับจาก
เข้าในในตัวเราเลย
กับข้าวในตัวเราเลยครับถ้าว่ามันเราดูดบางทีมันอย่างป้านเครื่องป้านอะไร
สุดยอด ครับ พึ่งบางทีเราไปจับพึ่งเรามาต้องมาบีบมาย่ำมาปาดนะ
ครับ ครับ
บางทีเราเจ็บเหยียวเราก็เหยียวเทสเราก็มาปาด
มัน
อ่าพึ่งมั่งนะ
ถึงอันนี้ก็ดีของมันก็คือปั่นตัวใต้ปั่นตัวใหญ่ก็คือ
อันนี้คือ
อ่าตัวนี้เราไม่ได้ทำลายเขา
ครับ
เขาก็เพราะว่าน้ำว่านหมดเขาก็เอามาเติมแล้ว
พอเพียง ครับ
คือถ้าว่าถ้าว่าเราเป็นปั่น
โอ้ใช่ใช่ใช่
อ่าตัวเล็กเราต้องตัดซึ่งเขาก็ต้องไปห้ายางมาไหม
ใช่ใช่ใช่
ห้ายางมาถึงว่าอย่างมาจ้างเป็นถ้วยมันก็
นี่เป็นการแบบ
ครับ
คือคือมันมันทีใน
ไม่ได้เราไม่ได้ทำลายเขา
ใช่ <laughs> มันในเรื่องว่าไอ้ธรรมชาติ กับมนุษย์
ครับ
อยู่รวมกันได้
โดยที่ไม่ได้
ก็จะมีความสุขอย่างยิ่งยวดครับเนี่ยเนี่ยคือคือคือเราไม่ได้ทำลาย
ครับ ครับเราไม่ได้ทำลายเขาครับเราโอเค
ครับใจ แกเราพึ่งพากัน
เราพึ่งพากัน
สุดยอดเลย
แต่ว่าการดูก็คือเราอย่าดูให้เขาหมด
ครับ
ให้เลือกไว้ให้เขาได้บริโภคมั่ง
ครับพอเพียงดูทักอันไม่ลูกร้อยกัน ร้อยวันเอาโคกลุยปะวะ เอาเดี๋ยวเอาโคกลังมาเล็กพอไม่จะเอานี่เอาไหมมาดูเลย หวานเจี๊ยบเลยนี่อร่อยมากเลยนี่ฮะ
ไม่เอา
<laughs>